สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการของโคตรดีนะครับผมตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะฮะก็ในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นชื่อคลิปเนาะวันนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวหนังสือนะครับวันนี้จะมารีวิวชั้นหนังสือแทนกันนะครับเนื่องจากผมเนี่ยก็เห็นมันผ่านมามั่งแล้วนะในคอมเมนต์ที่มีบางคนก็ request มาว่าอยากเห็นชั้นหนังสืออยากให้พาทัวร์ชั้นหนังสือหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยเนื่องจาก EP นี้เป็น EP ที่5นะครับผมก็เลยอยากทำอะไรพิเศษพิเศษคือผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอมาก็หลายคลิปเนาะคือผมนับช่วงอดีตด้วยนะครับในวัยที่ผมก็ทำ YouTube แบบอื่นทำ cast เกมนู่นนี่นั่นเนี่ยผมก็ทำไม่ค่อยถึง5คลิปหรอกแล้วก็ทำไม่เคยต่อเนื่องนะครับซึ่งต้องยอมรับเลยว่ารายการนี้เป็นรายการแรกที่ครบ5 EP ก็เลยว่า ผมจะทำอะไรที่มันพิเศษหน่อยแล้วกันนะครับประมาณว่าทุก5ทุก10 EP เนี่ยก็จะพยายามทำคอนเทนต์พิเศษพิเศษขึ้นมานะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็เห็นมีคน request มาในระดับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าก็อยากทำแล้วนะครับคือตอนแรกเนี่ยก็เคยเห็นแล้วว่ามีคนอื่นเขาก็พาทัวร์เนาะมีchannel อื่นมีคลิปอื่นเขาพาทัวร์กันไปเยอะแล้วนะครับซึ่งโดยรวมน่ะเขาดูดีกว่าเยอะคือชั้นหนังสือก็ดูดีกว่าแล้วก็ราคานู่นนี่นั่นอะไรเขาดูดีกว่าหมดเลยซึ่งผมก็แบบนะเราก็เขินนะหนังสือเราแบบผมเพิ่งมาตามเก็บช่วงมัธยมนะครับซึ่งหนังสือมันก็ไม่ได้เป็นหนังสือเก่าอะไรเลยไม่มีอะไรแบบดูเท่ๆเลยนะฮะก็โดยส่วนตัวก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาทัวร์เท่าไหร่หรอกแต่ในวันนี้เนี่ยก็เลยก็คิดซะว่ามันมีคนขอเนาะก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่คาดหวังจะเจอแบบหนังสือหายากหรือแบบหนังสือที่แบบดูเจ๋งดูแลเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนังสือที่หาซื้อได้ทั่วไปมีไม่กี่เล่มหรอกที่แบบว่าอาจจะหาซื้อไม่ได้แล้วในตอนนี้นะฮะก็มีนิดๆหน่อยๆก็อยากให้คิดซะว่ามาดูคลิปนี้เป็นคลิป preview แล้วกันเพราะว่าในอนาคตเนี่ย episode ต่อๆไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนแนวกลับมาเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วนะครับเพราะว่าหนังสือไทยตอนนี้อาจจะมีมาบ้างแต่อาจจะมาคั่นเฉยๆเอามาคั่นเฉยๆแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเริ่มกลับมาเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยว่างหนังสือแนวนวนิยายเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาอ่านนานดังนั้นก็เลยจะเอาการ์ตูนญี่ปุ่นที่ถนัดเนี่ยมารีวิวก่อนในวันนี้เนี่ยก็เลยจะทำออกมาเป็นแนว preview นะครับซึ่งก็จะได้ให้ทุกท่านเนี่ยดูไว้เลยว่าเนี่ยมีเล่มไหนสนใจอยากที่จะลองฟังรีวิวดูว่าเป็นยังไงก็จะได้มี mark ไว้เลยเนี่ยจะได้แบบมีเรื่องเฮ้ยอยากฟังอันนี้ก่อนอะไรก่อนนะผมจะได้ run คิวรัดคิวอะไรมาให้นะครับถ้ามีคนสนใจเยอะๆเนาะก็โอเคในวันนี้เนี่ยก็เลยว่าจะมารีวิวให้ดูกันนะครับชั้นหนังสือทั้งด้านหลังเนี่ยก็มีแค่2อันนี้แหละนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยเพราะว่าคลิปนี้นานแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุมกล้องเนาะเป็นมุมกล้องอีกแบบนึงนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหนังสือผมมีอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเอาละครับก็ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมุมมองก็แล้วก็เปลี่ยนไมค์เนาะตอนนี้เสียงไมค์ก็จะเป็นเสียงไมค์ built-in ของกล้องนะครับดังนั้นอาจจะได้ยินเสียงลมเสียงอะไรเยอะหน่อยอาจจะมีเสียงอะไรที่ทำให้กระแทกไมค์หน่อยก็ต้องขออภัยนะครับก็โอเคอันนี้เรามาเริ่มกันที่ชั้นหนังสือชั้นใหญ่ของผมก่อนเนาะคือชั้นใหญ่เนี่ยมันเป็นหนังสือชั้นแรกของผมนั่นเองนะครับก็การ์ตูนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนี่แหละนะครับก็เป็นการ์ตูนใหม่ๆก็อันนี้ preview ให้ดูเดี๋ยวผมจะไล่ๆทีละเรื่องนะก็หนังสือเนี่ยชั้นล่างสุดนะครับจะเป็นหนังสือที่ผมไม่อยากอ่านแล้วก็ไม่ชอบอ่านนะครับโดยรวมก็คือหนังสือที่แย่ๆนั่นแหละนะฮะที่ว่าไม่ค่อยสนุกสำหรับผมเนาะก็โอเคเริ่มนะครับสัมผัสรักนะครับ อันเนี้ยเนื้อเรื่องดีนะแต่โดยรวมคือมันออกช้าไปหน่อยผมก็เลยขี้เกียจตามเนาะเพราะว่าผมก็ตามรักพิมพ์หลายเล่มคือผมเนี่ยในชั้นหนังสือส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหนังสือของรักพิมพ์เป็นส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นเล่มไหนที่มันออกช้าเนี่ยผมก็เลยขี้เกียจตาม โอ้ยเข้ายากอีกเอาวางไว้กันแล้วก็เล่มนี้อันนี้ผมชอบเนื้อหาอาจารย์คนวาดนะอาจารย์คนวาดอะไรวะมัชชะอาซุกินะครับก็เนื้อเรื่องเรื่องนี้คือเพื่อให้ผมนั้นเป็นตัวผมนะครับก็มันเป็นอาจารย์คนวาด เดี๋ยวก่อนเรื่องชื่ออะไรวะมันอยู่อีกฝั่งนึงเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยก็ได้การ์ตูนเรื่องนี้ครับ นี่ครับเธอกับฉันเพื่อนกัน1สัปดาห์นะครับก็เนี่ยลายเส้นอาจารย์คนนี้คือผมชอบเนื้อหากับลายเส้นเนาะก็เลยซื้อตามซึ่งก็คือเรื่องนี้ก็นะครับอาจารย์คนวาดเดียวกันก็เลยชื่นชอบนะฮะก็ต่อไปก็เบลเซบัสครับเบลเซบัสเนี่ยเอาจริงผมชอบนะแต่โดยรวมคือ1คือมันสมัยก่อนเนี่ยมันออกช้าในระดับหนึ่งเนี่ยผมก็ขี้เกียจอ่านผมก็ตามอย่างอื่นเนาะผมก็ตามนะโตะตามอะไรอย่างอื่นเนี่ยดังนั้นมันเลยแบบยากที่จะให้ซื้อตามครบนะครับตอนหลังก็เลยขี้เกียจแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อนะฮะก็เลยนี่แหละจมปักอยู่ที่7เล่มนะครับ ต่อมาก็ การ์ตูนเนื้อหาแยกนะครับเนื้อหาแยกของการ์ตูนไอ้นี่เนาะมาฮีโร่นะครับก็โดยส่วนตัวคือยังไม่ค่อยชอบลายเส้นเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ตามนะฮะก็เลยแต่ว่าอยากจะซื้อตามอยู่เพราะว่ามันมีเนื้อหาของอาจารย์เนาะก็เลยว่าน่าสนใจแต่ก็ยังไม่อยากซื้อนะครับต่อมาก็เรื่องนี้ครับผู้กล้าแห่งแหวน ตำนานผู้กล้าแห่งแหวนนะครับเนื้อหาก็แนวต่างโลกนะครับก็โดยรวมก็คือก็สนุกดีแต่ตอนหลังคือมันก็นานนะบอกแล้วว่ามันนานบวกกับว่ามันแนวฮาเลมจ๋าไปหน่อยก็เลยขี้เกียจซื้ออ่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่6เล่มซึ่งเล่ม5ก็ลืมซื้อนะฮะโอเคผมจะรีบไล่ละอันนี้ก็เป็นหนังสือแนวการ์ตูนชุดของรักพิมพ์นะครับอาจจะมืดไปหน่อยเนาะโอเคซึ่งผมขอไม่รายละเอียดคือมันไม่สนุกนะครับเนี่ยไอ้พูดเนี่ยที่ผมจะหยิบให้ดูคือโดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็ขอไม่ใส่ใจแล้วกันโอ้เล่มนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะมีตั้ง6เล่มจบแต่แม่งเนื้อหาโคตรกาว แบบกาวจนน่าเบื่อตรงนี้คือตรงที่ผมว่าไม่สนุกเนาะอันนี้สนุกนะครับเรื่องชุลมุนวุ่นรักเทพสามสุดป่วนนะครับอันนี้สนุกดีแล้วก็เป็นหนังสือน่าจะเป็นค่ายเดียวนะครับที่ผมซื้อน้อยที่สุดก็คือค่ายบงกฎนะฮะก็เนื้อหามันก็เป็นแนว romantic comedy นะครับแนวฮาเร็ม comedy ซึ่งโอเคก็พอดูได้ต่อมาเรื่องเนี้ยอันนี้อยากอ่านนะแต่ว่าโดยรวมก็คือว่ารักหรือหลอกเนี่ยก็คือขี้เกียจซื้อนั่นแหละนะฮะขี้เกียจซื้อตามแล้วก็กลัวปวดตับเกินก็พักบ้างนะครับตับมันก็ทรมานหลายเรื่องแล้วแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ซื้อตามเลยครับโฉมงามพูดไม่เก่งกับผองเพื่อนไม่เต็มเต็งเนาะมันลำบากอะแสงมันน้อยอะชั้นหนังสือก็เนี่ยโอเคอันนี้ยังไม่ได้ซื้อตามนะครับแล้วก็วิกเตอร์บอลนะครับน่าจะเป็นผู้วาดกัตเบลเนาะถ้าใครเกิดมานานในระดับหนึ่งแล้วก็คงจะกัตเบลเนาะซึ่งผมไม่ชอบเรื่องกัตเบลมากๆนะครับก็เลยซื้อตามอ่านซื้อมานิดเดียวนะฮะ2เล่มไอ้ที่เหลือเนี่ยขี้เกียจอ่านแล้วแล้วก็นี่อันนี้คือโดยส่วนตัวว่าอยากซื้ออ่านนะแต่โดยรวมคืออ่านแล้วไม่เข้าใจว่ะก็เลยซื้อไม่ค่อยลงนะฮะก็เลยว่าอาจจะไม่ได้ซื้อต่อแล้วแล้วก็ราเมงนะฮะแล้วก็อันนี้จำไม่ได้ในเรื่องเป็นไงอันนี้ลืมจริงนะเนี่ยโอเคต่อมาเนี่ยเราจะพูดได้เยอะหน่อยละนะครับเพราะว่านี่คืออภิมหาสุดยอดก่อนเล่มนี้มันใส่ผิดที่ขอเวลาแป๊บ โอ้ยช่างแม่งอะ มันมีมือเดียวอะมือหนึ่งผมต้องถือกล้องนะฮะก็เรามาเริ่มที่โอเคมาโดกะรีวิวไปแล้วเนาะสามารถไปดูได้นะครับในช่องนะครับ EP 4 ไปดูเยอะๆนะมี challenge อะไรด้วยสนุกดีครับก็เรามาเริ่มจากฝั่งซ้ายเนาะก็คือเรื่องนี้ครับรักเธอสุดหัวใจครับแต่ยังไงก็ต้องฆ่าเธอนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องแนวไวรัสหน่อยๆนะครับซึ่งเนื้อหาพล็อตเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่แหวกแนวกับเนื้อหาประมาณไวรัสดีคือถ้าใครแบบพูด Resident Evil ไงก็จะเห็นใช่ไหมมันก็แพร่เชื้อหนักนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับหรือการ์ตูนหลายๆเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแนว apocalypse แนวแบบโลกล่มสลายนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โอเคพล็อตกำลังดีแต่โดยรวมคือฉีกหนักไปหน่อยคือตอนต้นเรื่องเนี่ยยังออกเป็นแนวแบบจิตๆหน่อยนะครับแต่ตอนหลังกลายเป็นแบบว่าแนวอเวนเจอร์เกินไปคืออันนี้รู้สึกแปลกไปหน่อยแต่ต้องยอมรับว่าเล่มจบมีแล้วนะครับแต่มันจบภาคแรกนะก็คือเล่ม10นะครับก็เขาจะมีเล่ม The Last มาด้วยไม่รู้ว่ารักพิมพ์ลิขสิทธิ์ได้หรือยังนะครับแต่ก็น่าสนใจแนะนำนะครับอันนี้เดี๋ยวจะรีวิวที่หลังแล้วก็ต่อมาครับนี่ครับรักลับๆข้ามหอของนายหมากับน้องแมวเนาะซึ่งมันมีเล่มจบแล้วเนาะผมยังไม่ได้ตามเก็บนะครับโอเคต่อมาก็คือเปลี่ยนในหน้าจืดให้เป็นสาวป๊อปนะครับก็พล็อตดีสนุกดีนี่ครับแต่ก็มันเนื้อหาแนวนี้มันเยอะช่วงหนึ่งรักพิมพ์เอาแนวนี้มาเยอะมากนะครับซึ่งพูดตรงๆว่ามันก็น่าเบื่อพอมันเยอะเกินเรื่องไหนที่ผมชอบมันก็นะมันก็เริ่มขี้เกียจตามแล้วอะแล้วก็ต่อมาก็คือแกนบูครับใครที่เป็นติ่งการ์ตูนแนว comedy แนะนำแกนบูมากครับสนุกตอนนี้มี13เล่มแล้วพูดเลยนะครับว่าเล่ม13ดีมากเล่ม13นี่บอกเลยว่าพล็อตเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นนะครับมีเนื้อหาที่พูดเลยว่าเข้มข้นดีผมขอเก็บปกนะครับเนื้อหากำลังเข้มข้นเลยก็แนะนำนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือนี่ครับแฟนผมเป็นสาวเกลนะฮะยังตามเก็บมาไม่ได้เยอะมากส่วนตัวกึ่งชอบพล็อตก็กึ่งไม่ชอบเนาะมันเป็นแนวคือมันก็ใส่ erotic มาเยอะไปหน่อยแล้วก็เจ้าสาวผมเป็นแฝด5ก็เนื้อหามันก็ตึงๆแล้วอ่ะขี้เกียจนะไม่รู้ว่าจบตอนไหนจบแล้วเดี๋ยวค่อยตามแล้วก็ผู้กล้าโล่ผงาดครับนะฮะก็อันนี้ชอบมากอันนี้ชอบเนื้อหามากคือผมชอบแนวอิเซไกหรือไปต่างโลกเนี่ยแต่ต้องเป็น feel แบบพระเอกมันต้องโรคจิตหน่อยๆนะครับผมไม่ค่อยชอบพระเอกเก่งจ๋านะฮะพระเอกเก่งจ๋าเท่ไม่ชอบนะครับผมชอบสไตล์นี้แหละพระเอกต้องดิบๆเถื่อนๆหน่อยอันนี้ก็เริ่มเป็นชั้นหนังสือที่แบ่งแล้วนะครับก็จะเป็นของสยามอินเตอร์กับวิบูลย์กิจเรามาเริ่มที่เล่มนี้ก่อนเนี่ยเนชั่นหน่อยแล้วกันเนี่ยก็เป็นโจโจเลียนนะครับคือผมเนี่ยก็เป็นติ่งโจโจ้เนาะแต่ปัญหาก็คือว่ามันหาซื้อเล่มเก่าๆยากนะครับดูในอนิเมะถ้าอยากจะตามมังงะเนี่ยน่าจะซื้อ Steel Ball Run นะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็มีพล็อตที่น่าสนใจเยอะนะครับไอโจโจเลียนก็สนุกนะครับน่าสนุกพูดตรงว่าที่ซื้อถึงแค่เล่ม3เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะร้านหนังสือแม่งเล่ม4เล่ม5แม่งหมดประจำนะครับเล่ม1แม่งก็หมดก่อนหน้านี้ก่อนผมจะได้ซื้อเล่ม1เนี่ยต่อมาครับเจ้าหนูข้าวจีแน่นอนว่าเคยรีวิวไปแล้วก็ไปตามดูได้นะครับเป็น episode แรกเลยนะครับผมต่อมาคือน้องพี่ที่รักนะฮะแล้วก็เป็นแฟนเดย์ก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนของสยามอินเตอร์คอมิกที่เป็นหนังสือการ์ตูนจากหนังเนาะผมก็ตามเก็บไม่กี่เรื่องนะครับเริ่มตามเก็บช่วงยุคหลังๆต่อมาก็คือโซมะนะครับโซมะเนี่ยผมตามมาแค่ประมาณครึ่งนึงเพราะว่าโดยส่วนตัวก็คือขี้เกียจแล้วนะครับพล็อตมันก็หลังๆมันก็เริ่มอึมครึมและอ่านบ่อยก็เริ่มเลี่ยนนะครับก็เลยว่าก็เลยไม่ได้ตามต่อต่อมาก็คือ GE ครับ Good End นะครับผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้คนคงรู้จักน้อยเนาะแต่มันเป็นการ์ตูนแนวดราม่าโรแมนติกนะครับที่เนื้อหาเนี่ยบอกเลยว่าปวดตับในระดับหนึ่งเลยทีเดียวจะมีการรีวิวแน่นอนเพราะเรื่องนี้ผมโคตร recommend นะครับเดี๋ยวมีรีวิวแน่ต่อมาก็คือ นากาโทโร่นะครับยายตัวแสบนะครับแอบน่ารักบอกตรงว่าผมไม่ค่อยชอบการ์ตูนแนวพล็อตประมาณนี้นะคือพล็อตแนวแบบนางเอกขี้แกล้งกับพระเอกแบบอ่อนแออะไรเงี้ยผมไม่ค่อยชอบพล็อตแนวนี้เท่าไหร่แต่เรื่องนี้โอเคอ่านแล้วรู้สึกว่าชอบอันนี้ซื้อมาตอนงานหนังสือออนไลน์ล่าสุดนะครับของเชียงใหม่มั้งลดราคานะครับเป็น flash sale ก็เลยรีบซื้อมา350 บาทนี่ครับก็เป็นการ์ตูนโปรดถ้าเป็นในยุคปัจจุบันเนี่ย romantic comedy เรื่องไหนที่ผมยกให้เป็น number one ก็คงจะเป็นเรื่องนี้ครับกะและชีวิตวัยรุ่นของผมนะครับก็ซื้อมาทั้ง2แบบเลยคือชอบมากๆเดี๋ยวนิยายเนี่ยก็จะซื้อตามเก็บตามนะครับของรับพิมพ์เนี่ยก็เป็น Monology แล้วก็ของเซนชูเนี่ยก็เป็นเนื้อหาปกตินะครับก็บอกก่อนเป็นวิทยาทานแล้วกันสำหรับใครที่อยากซื้อการ์ตูนเล่มนี้อ่านเนี่ยซื้อแบบไหนดีกว่ากันระหว่าง Monology กับของเซนชูเนี่ยของเซนชูนะครับมันจะเป็นเนื้อหาคือเนื้อเรื่องไทม์ไลน์เนี่ยจะเน้นตามนิยายแต่รักพิมพ์เนี่ยหรือของ Monology เนี่ยจะเน้นเนื้อเรื่องตามอนิเมะนะครับเป็นส่วนใหญ่แต่ก็จะมีเอาของฝั่งนิยายเนี่ยมายัดรวมให้ด้วยก็จะเป็นตอนพิเศษมั่งอะไรมั่งนะฮะเป็นส่วนใหญ่ด้านหลังการ์ตูนเรื่องนี้มันอะไรวะอ๋อโอเคเดี๋ยวเอาฝั่งซ้ายก่อนเนาะ ฝั่งขวาก่อนก็นี่ครับไปดูได้รีวิวนะครับ episode 1ข้ามเวลามาป่วนรักนะครับก็เป็นแนว romantic comedy สมัยก่อนช่วงยุคประมาณปี 2000 ที่ตัวเอกจะเป็นแบบเปิ่นเป๊ะนะครับส่วนนางเอกก็จะเป็นสาวสวยอะไรประมาณนี้นะครับเนื้อเรื่องก็จะพล็อตประมาณนี้อันนี้ก็อาจจะมารีวิวนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้นดังนั้นก็ไม่รู้จะรีวิวดีไหมต่อมาก็คุโรกาเนะครับก็เป็นการ์ตูนดีแต่ก็โดนอัดจบไปเนาะไม่อยากพูดเยอะเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับเคนโดนะครับใครที่ชอบแนวฟันดาบก็แนะนำให้อ่านแต่8เล่มจบต้องยอมรับว่าเนื้อหามันพีคไม่สุดอะ <laughs> ผมเริ่มเหนื่อยละโอเคเรามาดูฝั่งซ้ายมั่งก็คือเรื่องรุ่นรักตามสายลมนะครับก็เป็นการ์ตูนของโคจิเซ โอะนะก็คือคนเนี้ยก็คือบ้านรักของเสียงหัวใจนะครับถ้าใครเคยอ่านเนาะมี27เล่มจบนะครับผมยังไม่ได้ซื้อเลยอยากได้มากนะครับแต่หาซื้อยากเหมือนกันก็เล่มนี้เนี่ยผมซื้อเป็นแบบมือสองมาเนาะก็จะเก่าๆหน่อยนะฮะก็จะเหลืองๆหน่อยแต่ก็คือมันก็หายากแหละครับดีนี่เป็นหนังสือหายากเล่มนึงที่ผมมีเนาะ เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยต่อมาครับก็แน่นอนว่า Black Clover เนาะใครก็คงจะรู้จักนะครับเรื่องของเด็กหนุ่มอัสตานะครับที่อยู่ในโลกของเวทมนต์นะครับก็เป็นโลกที่ดำเนินเรื่องด้วยเวทมนต์เนาะแต่อัสตาเนี่ยเป็นเด็กชายนะครับที่ไม่มีพลังเวทนะครับและเขาเนี่ยต้องการเป็นจักรพรรดิเวทมนต์เป็นการ์ตูนแนวโชเนนสมัยใหม่ที่ผมว่าน่าสนใจมากสำหรับใครที่ชอบตามอ่านวันพีซหรือนาโตเนี่ยแน่นอนว่าการ์ตูนอย่าง Black Clover เนี่ยมีเนื้อหาพล็อตที่ดีแล้วก็แปลกใหม่ดีในระดับหนึ่งแล้วก็โอเคมีโมเดลตั้งสวยๆโมเดลรถโง่ๆนะครับคือผมเนี่ยอยากมีโมเดลพวก figure เหมือนกันนะแต่โดยรวมยังหาอันที่ชอบจริงๆไม่ได้ต่อมาก็คือ My Hero Academia ครับก็แน่นอนว่าทุกคนคงจะพอรู้อยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับก็ตามดูในช่องก็ได้นะว่าผมชอบการ์ตูนมากขนาดไหนนี่ครับพอเป็นจุดสูงสุดยังไงก็ต้องขึ้นหิ้งความชอบของผมที่สุดนะครับก็คือ Baby Step นะครับผมนี่ครับโหซื้อเรียงจนครบแล้ว37 เล่มนะฮะยังเรียกว่าครบตามตอนล่าสุดดีกว่าเล่มล่าสุดดีกว่านะครับก็เป็นการ์ตูนที่ผม The Best ที่สุดของผมของการ์ตูนกีฬาแล้วคือพล็อตกำลังดีนะครับเนื้อหาถึงจะดำเนินเรื่องแบบเดิมมาตลอดแต่ก็สนุกทุกครั้งที่อ่านนะครับผมอ่านประมาณ 2-3 รอบแล้วก็คือใช้ได้นะโหแล้วเล่มหลังๆนี้โคตรขนลุกเลยนะครับกระอักกระอ่วนมากนะฮะเล่มช่วง35 36เนี่ย โคตรโหดโคตรดีเลยนะฮะการ์ตูนเล่มหานี้โอเคเรามาเริ่มกันที่ชั้นนี้กันบ้างดีกว่าโอเคผมจะเริ่มจากตรงไหนดีเอ่ยก็ด้านหลังนะครับก็เป็นยามาดะกับแม่มดทั้ง7เนาะ20เท่าไหร่วะกี่ตอนจบวะ28ตอน28เล่มจบนะครับแล้วก็ต่อมาครับก็เอาเล่มนี้ก่อนแล้วกันฝากใจ ไปถึงเธอนะครับคือเนี่ยผมมีจบนะครับกี่เล่มไม่รู้นะครับอันนี้เนี่ยอยู่เนี่ยฮะคือที่เก็บไว้ตรงนั้นเพราะว่าหนึ่งคือการ์ตูนมันไม่ได้สนุกอันนี้พูดเลยเนื้อหามันเรียบไปหน่อยนะคือมันก็มีลึกซึ้งแต่มันก็วนอยู่กับแบบเดิมซึ่งผมไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่อยากเก็บเข้าชั้นเท่าไหร่อีกอย่างมันเยอะด้วยนะครับ20กว่าเล่มแล้วก็ต่อมาครับการ์ตูนจุจุจะบอกว่าเธอคืออันนี้มีซื้อแค่13เล่มเนาะคือมันก็มีมากกว่านั้นแหละแต่ผมยังไม่ได้ตามซื้อเนาะโอเค เริ่มนั่งได้ละ เหนื่อยว่ะคุณผมไม่น่าคิดจะทำเลยเขาทำกันไปได้ไงวะพารีวิวเนี่ยเหนื่อยเหนื่อยมากโอเคเรามาเริ่มกันชั้นนี้ก่อนเรามาเริ่มจากขวาไปซ้ายแล้วกันเล่มนี้รีวิวไปกึ่งๆกันเนาะนะครับเธอกับฉันเพื่อนกัน1สัปดาห์เนี่ยเนื้อหาแนว romantic comedy เป็นแนวตลกซึ่งพล็อตด้วยก็คือตัวนางเอกนะครับตัวผู้หญิงเนี่ยทุก1สัปดาห์เนี่ยเธอจะโดน reset ความทรงจำเนี่ยครับ <sighs> ผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วว่ายังไงโอ้ยเริ่มเหนื่อยได้ยินเสียงไหมเริ่มแบบพูดไม่ค่อยชัดโอเคซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์นะครับที่จบนะครับเอานิยายก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอเอาเล่มนี้วางข้างบนก่อนนิยายนะครับก็เป็น light novel ผมไม่ค่อยตามอ่าน light novel นะเพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ค่อยถนัดเนาะก็คือเรื่องนี้ครับมือสองแล้วทำไมนะครับถ้าใจคิดจะรักนะครับก็ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเล่มนี้มันมีแค่เล่มเดียวนะตอนหลังอยู่ดีแม่งออกดอกมา 4-5 เล่มกูตามไม่ทันแล้วนะครับก็คือช่างมันเนี่ยอันนี้ซื้อมาแค่2เล่มก่อนโอเคต่อมาก็เริ่มที่ฝั่งขวาเนาะก็เป็นเรื่อง นี้ครับภารกิจหาคู่ของผู้กล้านะครับของคุณผู้กล้าเนื้อหาดีนะครับพล็อตมันเป็นเนื้อเรื่องแบบในโลกที่ผู้กล้าเนี่ยนะครับจากการจอมมารได้แล้วเนี่ยเขาก็กลับมานะครับซึ่งแน่นอนว่าผู้กล้าเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาก็โดนเลือกเป็นผู้กล้าดังนั้นเนี่ยไม่เคยเป็นเหมือนเด็กทั่วไปหรือเป็นคนทั่วไปนะครับดังนั้นสำหรับเขาชีวิตเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการก็คือความรักนั่นเองหรือก็คือการมีคู่ชีวิตนั่นเองนะครับก็เนื้อหาก็เป็นการผจญภัยหาคู่เนาะซึ่งก็โดยรวมก็คือพล็อตสนุกดีนะครับแล้วก็ต่อมาครับโลกร้ายวัยมรณะก็เป็นเนื้อหาพล็อตแนวจิตๆหน่อยเนี่ยครับเนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรมากเนื้อหาเป็นแนวครอบคลุม local หน่อยๆเนื้อหาเนี่ยจะอยู่ในวงเล็กหน่อยนะก็คือตัวละคร2ตัวละครเนี่ยเด็ก2คนนี้นะครับเขาเป็นโรคโรคหนึ่งที่เป็นโรคเกิดใหม่ไม่มีทางรักษานะครับซึ่งตัวละครเด็กผู้ชายเนี่ยก็เขามีความเป็นแบบยังไงดีแนวเด็กโดนแกล้งหรืออย่างเงี้ยผมจำเนื้อหาไม่ค่อยได้นะแต่โดยรวมก็คือเด็กคนนี้เขาต้องการที่จะตายโดยโรคนี้แหละแต่ก็ต้องการตายก่อนเพื่อที่จะให้โลกนี้เนี่ยเป็นชื่อของเขานะครับเพราะว่าโลกนี้มันเป็นโลกใหม่ดังนั้นเรื่องชื่อเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่มีซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องการให้แบบอยากให้ชื่อของเขาโดนจารึกไว้ ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งนะครับเขาก็เลยอยากที่จะตายเพราะไวรัสตัวนี้แต่ก็ดันมีเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ดันติดเชื้อก่อนเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบแนวฆาตกรรมมั่งเนื้อหาอะไรแบบนี้มั่งนะครับก็มีความลึกซึ้งลึกลับดีใครที่ชอบแนวนี้ก็สนใจให้ลองหาต่อมาก็นี่ครับ เปลี่ยนผมเป็นคนธรรมดาทีคุณว่าที่โอทาคุนะฮะเนื้อหาเนี่ยถ้าจะให้พูดว่าเป็นแนวไหนก็ต้องพูดเลยว่าคล้ายๆเรื่องโทระโดระนะครับก็เป็นแนวการทำพันธสัญญานะครับก็คือตัวละครผู้หญิงเนี่ยนะฮะคืออยากเป็นโอทาคุเพราะว่าเนื่องจากเธอเนี่ยไปชอบผู้ชายคนหนึ่งที่ว่าเป็นผู้ชายรูปหล่อที่เป็นโอทาคุเนาะก็อยากเข้าใกล้กับคนที่ชอบนะครับซึ่งตัวเอกแล้วเนี่ยคืออยากปิดบังเรื่องการเป็นโอทาคุนะครับเพราะว่าเขาก็กลัวที่จะโดนแกล้งโดนบูลลี่โดนรังเกียจอะไรพวกนี้นะครับโดน racist อะไรอย่างเงี้ยก็เนื้อหาก็จะเป็นแนวพันธสัญญาที่ควบคู่ไปกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะไรประมาณนี้ซึ่งอันนี้สนุกดีนะครับเล่ม7เล่มจบเนี่ยผมชอบเนื้อหาพล็อตตรงที่ว่ามันมีการแบบ impact ของเนื้อเรื่องที่ดีมีบริบทมีคำพูดที่โคตรดีนะครับต้องยอมรับเลยว่าดีมากอันนี้เดี๋ยวรีวิวแน่นอนต่อมาก็คือเมื่อแรกรักผลิบานนะครับเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นกึ่งๆแนวประมาณเรื่องนี้แหละนะ เรื่องว่าที่คุณโอทาคุเนาะก็เนื้อหาก็เป็นความสัมพันธ์ของ2ตัวละครนะครับที่ตัวเอกเนี่ยพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นเด็กเรียนนะครับเป็นเด็กตั้งใจเรียนแต่ก็ไม่ได้แข็งแรงซึ่งไม่ได้แข็งแรงเสียงไม่ได้แข็งแรงนะครับซึ่งมีเพื่อนเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนี้เนาะผมจำชื่อไม่ได้นะขอโทษด้วยนะครับไม่ค่อยได้จำชื่อตัวละครก็คือเธอเนี่ยเป็นเด็กสายกีฬานะครับแต่อยากเข้าเรียนมัธยมที่หรือมหาลัยนี่แหละนะครับที่ต้องมีการเรียนดีด้วยเพื่อเข้าไปหาชายคนหนึ่งที่ตัวเองรักนะครับก็เป็นเนื้อหาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ที่ค่อยดำเนินเนื้อเรื่องก็สนุกดีต่อมาครับก็การ์ตูนที่ได้เป็น movie ไปแล้วนะครับเรื่องรักไร้เสียงนะครับผมบอกเลยว่าใครที่เคยดู movie แล้วแนะนำให้ซื้ออ่านด้วยนะครับ7เล่มเพราะว่าเนื้อหาใน movie กับเนื้อหาในเล่มเนี่ยมันมีการที่แบบโดนตัดไปเยอะใน movie เนี่ยมีโดน cut ไปในระดับหนึ่งอยู่นะครับดังนั้นสำหรับใครที่อยากอ่านดูเนื้อเรื่องเต็มๆเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อ7เล่มอ่านนะครับผมจะเร่งนะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยน่าตื่นเต้นละก็ต่อมาครับก็ฮิโนมารุนะครับซูโม่กับเปียฟัดโลกนะครับก็เป็นเนื้อหาการ์ตูนซูโม่ตอนนี้ก็มีอนิเมะนะครับแต่จากที่เห็นมันผ่านรู้สึกว่าอนิเมะไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมเนื้อเรื่องถ้าเป็นแนวเล่มเนี่ยสนุกนะครับแล้วก็มีพล็อตตอนโตด้วยก็แนะนำว่าใครที่ชอบแบบเนื้อหาประมาณนี้ก็แนะนำให้ไปอ่านต่อมาคือริคุหมัดเลือดเดือดนะครับอันนี้ผมจะตามไม่ครบเนาะก็เป็นเนื้อหาการ์ตูนแนวต่อยมวยซึ่งเนื้อหา dark มากนะครับ dark มากๆต่อมาก็แน่นอนว่าการ์ตูนเรื่องนี้ดังนะทำไมดังก็ไม่รู้ก็เป็นการ์ตูนผู้ว่าโซเตอร์เนาะก็เนี่ยหน่วยดับเพลิงคนไฟลุกนะครับหรือ Fire Force นั่นเองถ้าเป็นอนิเมะเนาะนะฮะก็ไม่ต้องเล่าอะไรเยอะแล้วกันผมว่าหลายๆคนก็น่าจะพอรู้จักแล้วนะครับซึ่งผมเอาจริงผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะโดยรวมเนี่ยส่วนตัวผมนะแต่ก็กะว่าจะลองกลับมาอ่านใหม่ดูนะครับเผื่อจะอินขึ้นเดี๋ยวก็จะไปดูอนิเมะด้วยนะครับอันนี้ใน Netflix ก็มีแล้วข้างล่างครับโอเคเดี๋ยวผมจะหยิบเนาะก็มี Goblin Slayer อันนี้บอกเลยว่าเล่มหนึ่งนะครับผมเผลอให้เพื่อนไปนะครับคือผมคิดว่าไอ้เล่มนี้มันเป็นเล่มหนึ่งเว้ยแต่มันไม่ใช่เว้ยอันนี้มันเป็นเนื้อเรื่อง Year One นะครับเป็นเนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะ Goblin Slayer เนี่ยจะเป็นเล่มหลักนะครับเป็นเนื้อเรื่องก่อนหน้าเนื้อเรื่องเนี่ยก็มีผมมีการ์ตูนเรื่อง นี้ Goblin Slayer ช่างมันเนาะผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องนี้ครับตาลิงปากร้ายปั่นหัวใจยายหมาสุดเปิ่นนะครับเนื้อหาดีนะครับเป็นเนื้อหาของ2คนนะครับก็เห็นกันอยู่เนาะก็คือฝั่งผู้หญิงเนี่ยเป็นอยู่ในตระกูลดังเนาะแต่เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ต้องการคนที่จะมาสืบทอดอำนาจซึ่งก็คือตัวผู้ชายนี่แหละนะครับตัวผู้ชายเนี่ยเป็นเด็กนอกเรียกว่าไงดีเด็กนอกตระกูลนั่นแหละนะครับก็คือไม่ได้เกี่ยวกับตระกูลของผู้หญิงคนนี้เนาะเกี่ยวกับไม่ได้เกี่ยวกับนางเอกซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็โดนรับเลือกให้เป็นผู้สืบทอดตระกูลนี้ขึ้นมาแบบอยู่ดีก็ยัดขึ้นมาทั้งที่ นางเอกก็เป็นลูกแท้ๆเนี่ยทำไมถึงให้ผู้ชายคนนี้มาเป็นผู้นำตระกูลแทนอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อหาการแข่งขันการแข่งเกมการบัฟการเพื่อที่จะแย่งชิงอำนาจอะไรประมาณนี้นะครับก็สนุกดีต่อมาก็การ์ตูนตลกแก๊กนะครับที่แน่นอนว่าจะรีวิวในสักวันหนึ่งก็คือพ่อปรัชญาฮาหน้าตายนะครับผมก็เป็นเนื้อหาแนวแก๊ก comedy นะฮะก็เป็นเนื้อหาของนี่ครับพระเอกของเราชื่ออะไรนะชื่อ อยู่ไหนเอ่ยอาจารย์นิเช่อันนี้ตัวละครโคมัตสึใช่ไหมชื่อโคมัตสึหรือโคมัตอะไรวะมัตสึโคมะคุงชื่อแม่งคล้ายๆโคมัตสึนะครับก็คือตัวละครเนี่ยมันเขาตัวเองเนี่ยเขาเป็นเด็กเรียนศาสนานะครับศาสนาพุทธก็เชื่อเรื่องศาสนาแล้วก็มีวิธีการเขาเรียกวิธีการแก้ปัญหากับลูกค้าในร้านสะดวกซื้อเนี่ยอย่างยูมัดนะครับในรูปแบบที่ฮาๆนั่นเองคือเราพอเราอ่านก็จะรู้สึกฮาแหละแต่ถ้าเป็นชีวิตจริงก็คือโหดมากนะครับต่อมาก็เสียงกระซิบรักจากคนข้างห้องนะครับอันนี้ค่ายอะไรเอ่ยค่ายบียอนนะครับก็มีทั้งหมด4เล่มจบนะครับเนื้อหาจะเป็น เกี่ยวกับเดี๋ยวก่อนผมขออ่านด้านหลังหน่อยผมเรียกไม่ถูกมันเป็นเนื้อหาของตัวละครที่แบบว่ามันเป็นเสียงกระซิบของคนข้างห้องอะเนาะก็คือคนข้างๆห้องของพระเอกเนี่ยเขาเป็นโรคเขาเรียกไงเลยเป็นเด็กไม่ออกจากบ้านอะเขาเรียกอะไรนะผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คือจะเป็นการคุยกันผ่านเสียงกำแพงอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นเนื้อหาความรักระหว่างคนข้างห้องด้วยกันโอเคต่อมาก็ซีคิดนะครับผมตามเก็บช่วงปีสุดท้ายของซีคิดพอดีเลยก็คือช่วงปี 2016 นะครับก็เป็นช่วงที่ซีคิดหยุดตีพิมพ์ผมเคยตามเก็บเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเนื่องจากซีคิดเนี่ยผมก็มันเป็นนิตยสารแล้วเนาะบ้านผมเขาก็เลยทิ้งว่ามันรกนะครับก็ตอนหลังเนี่ยก็เลยเก็บไว้นะครับเริ่มซื้อเก็บก็พอดีเลยช่วงนี้เขาเริ่มหยุดพิมพ์พอดีนะครับก็เสียใจด้วยนะครับผมยังคิดถึงซีคิดอยู่เลยนะครับทุกสัปดาห์ไปซื้อนี่ก็รู้สึกว่าเป็น moment ดีๆต่อมาก็ light novel แล้วผมไม่อยากพูดถึง light novel เนาะผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้ผมมี light novel น้อยอะนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอเคผมว่าเสร็จแล้วล่ะพอเหอะเหนื่อยมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราผมไปอัดคลิปบนโต๊ะแล้วก็สรุปให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับผมบ๊ายบาย ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ preview ชั้นหนังสือของผมนั่นเองก็โดยรวมเนี่ยอาจจะมีพูดเร็วบ้างพูดไม่ได้พูดบางเรื่องบ้างอะไรก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็คือมันเยอะนะผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเยอะขนาดนี้อ่ะก็พูดตรงว่าเหนื่อยมากเลยเหนื่อยนะฮะคือมันเยอะจริงๆคือเรา ตอนแรกที่ผมคิดว่าจะถ่ายเนี่ยก็คิดว่าก็คงไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะบอยไปมาเฮ้ยอัดเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเว้ยอัดแค่แบบเนี้ยพยายามพูดเร็วนะบางอันก็ไม่พูดเนี่ยโหสุดท้ายก็คือนานอยู่แล้วก็เยอะอยู่นะฮะก็โอเคในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขออภัยเนาะถ้าผมขาดตกบกพร่องเรื่องพูดเรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางเรื่องเนี่ยอาจจะพูดไม่รู้เรื่องมั่งอาจจะไม่กระชับมั่งก็ต้องขออภัยก็ยังไงเนี่ยถ้าอยากสนใจเรื่องไหนเนี่ยอยากให้รีวิวเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพื่อที่ได้ผมจะได้เลือกว่าเอาอะไรมารีวิวดีนะครับเผื่อมีคนสนใจเรื่องไหนเยอะเนี่ยผมก็จะได้รีวิวรัดมาให้เลยอะไรอย่างนี้นะครับก็ในวันนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็น episode ที่5 episode พิเศษนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่มีคนดูแล้วก็มีคนสนใจในตัวชั้นหนังสือของผมนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหนังสือเนี่ยอาจจะมูลค่าเนี่ยผมก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีแค่มูลค่าทางจิตใจของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าด้วยราคาของมันเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยหนังสือเนี่ยมันไม่จีรังเนาะคือมันก็มีการขาดมียุ่ยมีเหลืองมีอะไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าราคาเนี่ยมันก็ drop ลงเรื่อยๆผมจะไม่พูดเรื่องราคาแล้วกันนะแต่ก็มันเป็นมูลค่าทางใจเนาะผมก็รู้สึกว่าเราเติมเต็มอย่าง Baby Step ที่ผมรีวิวไปนะโดยส่วนตัวเนี่ย Baby Step เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ผมค่อยๆซื้อมากจริงๆนะคือผมซื้อตั้งแต่เล่มหนึ่งเราเริ่มจากสนใจการ์ตูนเรื่องเนี่ยเราเริ่มซื้ออ่าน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 จนวันนี้มันใกล้ละมัน37เล่มแล้วคือนานมากอยู่มาไกลมากนะครับอันนี้คือดีใจมากๆจริงๆที่แบบเราเก็บมันมาในจุดเนี้ย My Hero ก็เหมือนกันอีกหลายเรื่องนะครับที่ผมตามเก็บคือเรารู้สึกว่ามันเริ่มจากชั้นหนังสือโล่งๆอ่ะคือโล่งแบบโล่งเลยนะครับชั้นหนังสือชั้นตู้ใหญ่นะมันโล่งเลยแต่ตอนแบบตอนเนี้ยแม่งแน่นจนไม่มีที่ใส่ละคือเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีๆนะครับผมก็เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีเพิ่มชั้นนะครับเพิ่มชั้นหนังสือแน่นอนคือผมอยากเก็บให้มันสวยนะครับในอนาคตก็จะเก็บให้มันอันนี้เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็จะเคลียร์ไปหลายๆแบบนะโอเคในวันนี้คลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้วนะครับก็อยากให้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์เนาะนะครับสำหรับใครที่อยากอ่านหนังสือเล่มไหนหรืออยากให้รีวิวเล่มไหนเนี่ยก็แนะนำมาได้นะครับก็อาจจะเป็นหนังสือบางเล่มที่ไม่ได้เอามาให้ดูเนื่องจากมันก็อยู่ตรงชั้นนอนนะฮะอยู่ตรงที่นอนผมนั่นเองก็โอเคในวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองแล้วก็ให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็ในคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปหน้ากับรายการอื่นๆนะครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ